วันนี้เราเดินตามมาป้าวเจ้า ตั้นหันรูปปั้นพระสีขาวๆองค์ใหญ่ๆที่อยู่ตังปูนก็เจ้า เราไปดูใกล้ๆนะเจ้า ว่า เปิ้นเป็นรูปปั้นของพระองค์ไหน เดินตามแยกจากถนนไซลักเข้าไปแห่งน้อยเดียวก็มาถึงสถานที่ที่จอดรถ ที่รูปปั้นนั้นประดิษฐานอยู่เจ้า ลานจอดรถกว้างขวางเลยเจ้า บรรยากาศดีขนาด อันนี้เป็นบรรยากาศตั้งหน้า ประตูเข้าไปยัง รูปปั้นของ องค์ หลวงปู่ขาวอนาลโยเจ้า ไปปูจาหลวงปู่ขาวเจ้า
เป้เข้าใจมาเป้
พี่จอยขึ้นได้ก่อนไหม
มาตัวมา
ฮัลโหล
<laughs> ฮัลโหล
ระวังมือ
ระวังมือเนอะ
ตอนนี้จะมา
วัดหลวงปู่ขาวอนาลโย
วัดหลวงปู่ขาวอนาลโยนะเจ้า ที่นี่นะเจ้า
โอ้ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นอาจารโรนะคะ
อ๋อ
ค่ะหลวงปู่แหวนเยอะเลยค่ะ
เนี่ยเจ้า
เนี่ยค่ะ เป็น ประวัติของท่านนะคะ
ประวัติอันนี้เป็นแท่นประวัติ
ค่ะ อ๋อเป็นหลวงปู่ขาวอนาลโย นี่นะเจ้านี่คือด้านหลังของหลวงปู่ขาวอนาลโยบันทึกภาพตี้
วัดหลวงปู่ขาวอนาลโยอำเภอพร้าวนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่มาสร้างไว้ที่นี่นะคะของหลวงปู่ขาวค่ะ
วัด หลวงปู่ขาว
ค่ะ
สวยมากบรรยากาศสวยมากเลย
สวยมากเลยนะคะ
จ้า
ค่ะ
สวยอ่ะ
สวยบรรยากาศสวยมากเลยเจ้า
เจ้า
วันนี้เป็นต้อนรับ
ด้านหลังนี่คือหลวงปู่ขาวนะเจ้า ที่นี่เป็นอนุสรณ์สถานบรรลุธรรมของหลวงปู่ขาวอนาลโยเจ้า ซึ่งเป็นเสนาสนะกลางป่ากลางต้งนาที่บ้านลงคอด ตำบลลงคอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอพร้าวก็คืออำเภอพร้าว เป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ นั่นแหละเจ้า บริเวณอนุสรณ์สถานบรรลุธรรมของหลวงปู่ขาวอนาลโยนี่นะเจ้า เปิ้นจัดสวนไว้ งดงามและดูแลอย่างดีเลยนะเจ้า เพราะฉะนั้นนอกจากเราจะมากราบสักการะขอพรจากหลวงปู่แล้ว ที่นี่ยังเป็นจุดเช็คอินที่น่าสนใจแห่งหนึ่งของอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เลยเจ้า ที่หันเจดีย์นั่นนะเจ้าเป็นเจดีย์ที่ครอบสถานที่ที่ องค์หลวงปู่ขาวอนาลโยเพิ่นได้บรรลุธรรม และส่วนที่เราหันนี้คือ รูปปั้นขององค์หลวงปู่ขาวอนาลโยเจ้า ซึ่งรูปปั้นของต้านเนี่ยก็จะหันหน้าไปทางถนนสายลักเจียงใหม่ป้าว แล้วก็หันหน้าไปยังท้องทุ่งนาเจ้า บรรยากาศดีขนาดเจ้า องค์หลวงปู่ขาวอนาลโยเนี่ยเจ้า เปิ้นเป็นพระอริยเจ้าผู้พิจารณาเมล็ดข้าวจนโป๊นตุกว่าเจ้า เปิ้นเป็นศิษย์จันผู้ใหญ่ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต แต่มีหลวงปู่ลุยจันทสาโร เป็นผู้เกื้อหนุนกันในทางธรรมเจ้า ประวัติของเปิ้นเนี่ยเปิ้นเป็นลูกเจ้านานะเจ้า แต่ก็เนี่ยเปิ้นมีชื่อว่าขาว นามสกุลว่าโคระถา ตันเกิดเมื่อ28 ธันวาคม 2431 ที่บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานีในสมัยนั้นเจ้า แต่ว่าประเดี๋ยวนี้ บ้านบ่อชะเนงเนี่ยขึ้นอยู่กับตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัด อำนาจเจริญเจ้า ซึ่งจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยเปิ้นแยกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนั่นแหละเจ้า หลวงปู่ขาวเนี่ยท่านได้ออกบวชเมื่ออายุ31 ปี ก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านได้แต่งงานเจ้าตอนอายุเพียง20 ปี คนแต่ก่อนนี้เปิ้นก็จะแต่งงานตอนอายุน้อยๆนี่เจ้าเนาะ แล้วก็มีลูกมีเต้าตัวกันอยู่3 คน ท่านได้ใช้ชีวิตคู่ได้11 ปี พอดีมีปัญหาครอบครัวก็จึงได้ลาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในขณะที่ท่านเป็นพระภิกษุอย่างนั้นนะเจ้า ท่านได้ศรัทธาในการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่มั่น แล้วก็ได้เดินธุดงค์ตามหลวงปู่มั่นไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆ โอ้บอกว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เกือบทุกภาคเลยเจ้า นอกจากนี้นะเจ้าท่านยังเคยเดินธุดงค์ไปกับหลวงปู่ฟั่น อาจารโร หลวงปู่แวนสุจินโน หลวงปู่ตู้อาจารธัมโมเอเจ้า ส่วนถ้ำที่ตั้นหันอยู่นี้นะเจ้า เป็นถ้ำจำลองเจ้าที่เปิ้นสร้างขึ้น เปิ้นจำลองขึ้นมา และใจเป็นฐาน สำหรับประดิษฐานรูปปั้นของหลวงปู่ขาวอนาลโยนั่นเลยเจ้า เราไปดูภายในถ้ำนะเจ้าว่าภายในถ้ำแห่งนี้ เป็นอย่างไรพ่อง ซึ่งเปิ้นบอกว่าสถานที่นี้คือตั้นมาบรรลุธรรมที่นี่
บรรลุธรรมที่นี่
เจ้า
เจ้า
พี่จอยไทยกับจอยไทยต้องสอนลุงพล
จ้ะ กำเดียวเราจะเข้าไปในถ้ำ
เจ้า
ไปดูว่าในถ้ำนี้เปิ้น
มีอะอย่างพ้อง
นี่อย่างพ่อ
มีอะไรอย่างพ้องนะเจ้า
เจ้า
ได้หลวงปู่ขาวอยู่บนหัวเฮา
เจ้า แต่ว่าตังบนนี้ตังบนของถ้ำนี้นะคะคือที่ประดิษฐานหลวงปู่ขาวเจ้ารูปปั้นของหลวงปู่ขาวอนาลโยเราไปดูว่า ตรงฐานของเปิ้นเนี่ยซึ่งเป็นถ้ำเนี่ยเป็นจะได้พ่อง
มาขอท่าน เออ
ใครโหใครหันแล้วโตยมาเลยเจ้า ไปเลยค่ะ
ตู มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ไป
เดียวนั่นน่ะวันตูต
เราจะไปดูใน
ีก็ท่า
ไ
ถ้ำ
เดียว
ป
นะคะ
นั่นน่ะ
ถ้ำนี่คือใต้ฐานของหลวงปู่ขาวเนาะ
ใต้ฐานเนาะ
ใต้ฐานหลวงปู่ขาว
เจ้าเพราะว่าหลวงปู่ขาวเปิ้นอยู่ตังบนนะเจ้าประดิษฐานอยู่ตังบน
เดี๋ยวเอาอยู่ปืนนี่จุ่มกันนี่ก่อน
เจ้า เราจะอยู่ใต้ฐาน อันนี้คือภายในถ้ำ ซึ่งเป็นฐานที่ประดิษฐาน รูปปั้นรูปเหมือนของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะเจ้า บริเวณถ้ำก็จะเป็นอีเจ้า แต่เพิ่นก็ติดหลอดไฟไว้เจ้า แสงก็สว่างพอสมควร
กะ
มีหินงอกหินย้อยด้วยนะ
นี่ถามแล้ว
หินย้อยมีหินย้อยหินงอก ในถ้ำนี้สะอาดสะอ้านเจ้าวัดนี้สะอาดสะอ้านและเป็นระเบียบมากเลย
ว่ามีคนดูแล
เหมือนจะทะลุออกไปทางปุ้นตัวได้
ได้แม่นแม่นแม่นมันมีประตูประตูนั้น สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวเนอะฟังลูกเด้อ
พุทธเมตังจิตตังมะมะ
พี่
พุทธพุทธานุภาเวนะ ธัมมะเมตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะ
เขาหนักดีอ่ะ ต่อย
สังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะสาธุ
โอเค พี่พนมกัน
หลวงปู่ขาวเนี่ยเปิ้นได้สร้างบารมีในป่ามายาวนานมาเมินนานแล้วเจ้า เมื่อนึกถึงสัตว์ป่าชนิดใดเนี่ยสัตว์เหล่านั้น ก็จะมาหา นึกถึงช้างช้างก็มาหานึกถึงเสือเสือก็มาหาต้านเจ้า คิดดูกันแล้วกันว่าบารมีของต้านแก่กล้ามกใด ไหว้พระขอพรจากต้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็มาตีกลองเพื่อเป็นสิริมังคละสิริมงคลแก่ชีวิตเฮากันนะเจ้า สาธุให้โด่งให้ดัง
มากล้องมากล้องมา
เงินทองไหลมาเทมาความสุขไหลมาเทมานะเจ้า
เจอเสียงโด่ง
สาธุ
ขอให้มีความสุขทุกคน
ภูเขาอยู่ตรงนี้
ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ขอให้
พอแล้วก็รู้แล้ว
สุขภาพแข็งแรง
สาธ
ทุกผู้ทุกคนด้วยเจ้าสาธ
ุ จ้า
ุ
สาธุ
ใช่ค่ะ
ขอให้ทุกคนมีชื่อเสียงโด่งดังก้องกังวานเหมือนกับเสียงกลองอันนี้เพื่อกังวานไปไกลทั่ว
เจ้า
สารทิศนะเจ้าขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีเงินมีทองก้องกังวาน ทั่วล่าเจ้ามีความสุข
เจ้าสาธ
จ้า
ุ พอออกจากถ้ำที่เป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนของ หลวงปู่ขาวอนาลโยออกมาพอตั้งนอกแล้วเจ้า ก็จะเป็นต้งนาและป่าเจ้า ซึ่ง สถานที่นี้แหละเจ้า ที่ท่านได้บรรลุธรรม ที่นี่บ่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่นะเจ้า แต่เปิ้นจะอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน ชื่อว่าวัดเจติบรรพตเจ้า
เจ
เจติบรรพต
ติบรรพต
ตรงนั้นนี่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่
ออกมา มีเจ้า
และส่วนที่นี่ละเจ้า
อันนี้เป็น อาจารย์โสภามาสร้างไว้แล้วก็มอบให้วัดดูแลเจ้า
อาจารย์โสภานี่เปิ้นเป็นไผเจ้า
มาจากอีสานวังน้ำเขียวเจ้า
อ๋อ เปิ้นมาสร้างไว้
มาสร้างไว้
มอบเป็นสมบัติของวัด
เป็นของวัดเจติบรรพตค่ะ
อ๋อ เจติบรรพต
เพราะว่าอาจารย์คนเก่าที่เพิ่นเสียไปนั่นเพิ่นซื้อไว้เอกาแล้วก็มีหลวงปู่ขาวองค์เล็กๆอยู่นี่ แล้วเพิ่นมาสร้างขึ้นใหม่
อ๋อ เจ้า
เจ้า
แล้วไอ้ถ้ำนี่นะเจ้าถ้ำที่อันเนี่ยเจ้าถ้ำที่ประดิษฐานนั้นของหลวงปู่ขาวนี่ เปิ้นสร้างขึ้นหรือว่าเป็นดอยอยู่
ที่เนี่ย
ถ้ำนี่เป็น
ถ้ำเนี่ยที่หมู่เฮาลอดมาเนี่ยเจ้าเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นถ้ำจำลองค่ะ
อ๋อเป็นถ้ำจำลอง
จำลองที่ อยู่ใต้หลวงปู่เอะเจ้า
อ๋อเปิ้นสร้างขึ้น
สร้างขึ้นให้ คนมากราบมาไหว้มาท่องเที่ยว
อ๋อ
แต่วัดตีอันพระธาตุนี่สวดมนต์กูคืนนะเจ้า
เจ้า ส่วนพระเจดีย์นี่เป็นเจดีย์สร้างใหม่มันก็จะที่อยู่ใน
สร้างใหม่ตีท่านมาบรรลุธรรมตีเดินธุดงค์มานะ
อ๋อเปิ้นเดินธุดงค์มา
เดินธุดงค์มามัน
เจ้า
หลวงปู่ขาวนี่แหละเจ้าเดินธุดงค์จากไหนมา
เจ้า มาจากอีสานหลวงปู่แหวนหลวงปู่มั่นแล้วก็หลวงปู่พรหมอีก
อ๋อแล้วก็หลวงปู่ขาว
อ๋อสายหลวงปู่มั่น
เจ้า เจ้า
อ๋อเปิ้นเป็นสาย
และใน
ถ้าสายหลวง
เดียวกัน
พระธาตุ
ปู่มั่นนี่ก็สายหลวงพ่อวิริยังด้วย
ที่ในพระธาตุก็มีถึงสี่พระองค์เจ้า
อ๋อในพระธาตุเข้าไปได้มั้งกะเจ้า
เจ้า ใช่ค่ะ ได้เจ้า
นี่
อ๋อเจ้าเจ้า
ถ่ายนี่กำ
เจ้า
ที่ปิกบน
หันเจดีย์อยู่ตรงนี้วัดนี้นะเจ้าชื่อวัดเจดีย์บรรพตเจ้าบ่มีพระภิกษุสงฆ์ประจำปราสาทอยู่ที่นี่นะเจ้า เปิ้นจะประจำปราสาทอยู่แห่งวัดหนึ่ง แต่วัดนี้สร้างไว้เพื่อให้คนได้มากราบไหว้สักการะบูชา แล้วก็ชมความงดงามของวัดนี้เจ้า วัดนี้คือที่ประดิษฐาน รูปปั้นเหมือนของหลวงปู่ขาวอนาลโย บนนะเจ้าอยู่บนนี่นะเจ้า หลวงปู่ขาวอนาลโยนี่นะเจ้าเปิ้นเป็นลูกชาวนา แม้ว่ายามบวช เปิ้นก็จะปฏิบัติธรรมเร่งความเพียร ข้อธรรมที่เปิ้นได้ใช้ในการพิจารณา จนกระทั่งบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุด
ด้านหลังนี้คือ รูปปั้นของหลวงปู่ขาวอนาลโยเจ้า
ก็โดยอาศัยเมล็ดข้าว
หมู่เฮามาสักการะ
ที่เจ้าให้เจ้านาปลูกเปิ้นยกขึ้นมาพิจารณา
กราบรอบๆนะคะ
เป็นข้อธรรมของเปิ้นเจ้า
วัด
อันนี้เป็นเจดีย์ที่หลวงปู่ขาวเปิ้นได้มาบรรลุธรรมเนาะ เจดีย์นี้เราเข้าไปดูนะเจ้าว่าในเจดีย์เป็นยังไงพ่องเจอเลยค่ะ เปิดมาเลยนะเจ้า มาถึงแล้วเจ้าเจดีย์ ตรงนี้ที่หลวงปู่ขาวเปิ้นได้บรรลุธรรม เข้ามาเลยเจ้า
หลวงขาวหลวงปู่ขาวหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนหลวงปู่พรหมมา
สาธุ
ที่กราบอยู่ที่นี่ที่เดียว
อันนี้องค์นี้คือ
นี่คือ
หลวงปู่มั่นนะเจ้า
หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
นี่พระอาจารย์มั่น นี่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะเจ้า
ภูริทัตโต
สาธุ สาธุเจ้า
นั่นคือพระหลวงปู่แหวน
มาทางนี้ ตรงนี้นะเจ้าเป็นหลวงปู่แหวนสุจินโนสาธุ สาธุอันนี้เป็นหลวงปู่พรหม จิระปุญโญเจ้าหลวงปู่พรหมเจ้าหลวงปู่พรหมจิระปุญโญ ส่วนด้านนี้
ลงไป
สาธุขออนุญาตนะเจ้า
นั่นหลวงปู่ขาว
เป็นหลวง อันนี้คือหลวงปู่ขาวอนาลโย ซึ่งที่หันรูปปั้นสีขาวๆแต่กี้นั่นนะเจ้า นี่แหละเจ้าคือหลวงปู่ขาวอนาลโย
ที่เป็น
สาธุ
ไปถึงตัวเองเข้า
เจ้า หลวงปู่ขาวอนาลโยในเจ้าเปิ้นได้บรรลุธรรมสุดยอดในขณะที่เปิ้นบวชได้ในภาษาหรือว่าในปีที่16ถึงปีที่17เนี่ยเจ้าณ บ้านลงคอดอำเภอป้าวจังหวัดเชียงใหม่ ที่เรากำลังอยู่ณตรงนี้เลยเจ้า ส่วนเจดีย์นี้คือเจดีย์ที่เปิ้นสร้างครอบสถานที่ที่หลวงปู่ขาวเปิ้นได้นั่งสมาธิ โดยนั่งพิจารณาเม็ดข้าวเจ้า หลังจากที่ ในตอนแมลงเปิ้นจะออกไปอาบน้ำเจ้า เปิ้นก็หั่นข้าวที่กำลังสุกอยู่เหลืองอารามก็ยังเกิดปัญหาขึ้นว่าเอ๊ะข้าวมันงอกขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องมีเชื้ออย่างที่เกิดขึ้นภายใน เช่นเดียวกับจิตใจของมนุษย์เราเหมือนกัน แม้ว่าตายไปแล้วก็ยังไม่หยุด มันก็น่าจะมีเชื้ออยู่ภายใน เช่นเดียวกับเม็ดข้าว ถ้าเชื้อนั้นบ่ถูกทำลายให้สิ้นไป ก็จะต้องย่าให้เกิดย่าให้ตายอยู่บ่หยุดตั้งได้นั่งพิจารณาอย่างอี้อยู่คืนหุ่งเจ้าแล้วในที่สุด ท่านก็ได้บรรลุธรรม ในเจ้าของวันใหม่ พร้อมๆกับเวลาที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดี และสถานที่นั้นคือที่นี่แหละเจ้า บ้านลงขอดแห่งนี้แหละเจ้าเราลองมาฟังคุณลุงผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ สักหน่อยนะเจ้าเนาะ
ถามหน่อยเจ้าว่าอันนี้เจดีย์นี่เปิ้นฮ้องว่าเจดีย์อย่างกะเจ้า
อันนี้เป็นสร้างงานครอบของอันที่บรรลุธรรมอ่ะ
อ๋อเปิ้นจะบรรลุธรรมตรงนี้แต่ก่อนนี่เป็นอย่างเจ้า
ครับ เมื่อก่อนมันเป็นประโคปะเราเนี่ย
อ๋อเป็นป่า
ครับ
และหลวงปู่ขาวเปิ้นมาปฏิบัติธรรมที่นี่
ครับ
และบรรลุธรรมที่นี่
ครับ
อ๋อ เปิ้นอยู่ที่นี่เมินกะเจ้า เปิ้นจับพรรษา
โอ้อันนี้ผมโมโหเนอะ
อ๋อหลายปีมาแล้วนะเจ้าเนาะ
ครับเพราะเพิ่นไปอัน บรรลุธรรมแล้วเพิ่นก็ไปเตียนวัด ของเพิ่นบอกวัดถ้ำกลองถ้ำเนี่ย
หลังจากที่หลวงปู่ขาวเปิ้นได้บรรลุธรรมแล้ว เปิ้นก็ได้เดินธุดงค์จาริกไปตามสถานที่ต่างๆ จนในที่สุดได้มาพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำกลองเพลเจ้า อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อพ.ศ. 2501 แล้วท่านก็ได้มรณภาพเมื่อปี 2526 รวมสิริอายุได้ 95 ปีเจ้า ที่นี่แหละเจ้า อนุสรณ์สถานในการบรรลุธรรมของหลวงปู่ขาวอนาลโย สาธุเจ้า
เจ้า